โอ้ คนวัดไตรสามัคคี อำเภอศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ญาติธรรม ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ พระประธานในศาลา ทำได้สวยงามดี บ่พ้อคนบุรีรัมย์เลยนะ พ่อใหญ่สุขลาวบ่อยากย่างซื่อ ลาวเมื่อย โทรศัพท์อยู่ในรถพุ้นน่ะ คนกำลังไหลมาเทมา มาสบวันอาทิตย์พอดี มันต้องมาวันจันทร์นะ วันจันทร์วันอังคาร เจ้าคือบุญเตะ เฮาบ่ได้ภาพงามๆ เนาะ ในวัดหลวงปู่สวงไตรพูนนั่น นั่น ตรงไปนี่ ที่ว่าหลวงปู่สวง หลวงปู่หมุน แต่ว่าแบบนี้ก็คือวัดคืองานบุญเนาะ ว่าบ่มีหาเสื้อเด้ ว่าบ่มีเสื้อที่ระลึกบ่มี เนาะ เสื้อ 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 ของขลังของขลัง เพิ่นบ่เฮ็ดเสื้อขายเนาะ บ่เสื้อไตสีขานี่นะไตสามัคคี ฮะ เจ้ โอ้นี่เด้อ หลวงปู่ หลวงปู่หมุนหลวงปู่สวง
ใส่ชุดเหลืองป่ะ แต่เป็นน้องเพื่อนแต่ไอ้ส้ม โมซีนไปหมดเลยอ่ะ
เพื่อนหลวงพ่อ ขออนุญาตถ่ายด้วยครับผม หลวงปู่หมุนแล้วเพิ่นมักหมอยพรม กระต๊อบ อริยะศรีสะเกษสง หลวงปู่สวงหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนหลวงปู่สวงเราก็บ่มักแบบนี้เรามักแบบง่ายๆหลวงปู่หมุนหลวงปู่สวง ไหนว่าเสือทั้งไหนเสือ เจ้าหน้าที่แล้ว เออ ฮะ นี่เบิ่งดอกไม้ก่อน เออ เอาน้ำยังหดคืองามเด้อ
มันร้องเพลงมันบางมันติดนะ ร้องเพลงมันติดมา
โอ้ได้เหรอ ได้นางแบบแล้วเท่เนี่ยได้นางแบบแล้ว ได้นางแบบ ขนาดเข้าห้องน้ำเพิ่นเด้เนี่ย มันจักช่ออยู่นั่น โอ้แต่ ตะไคร่นี่ต้นไหม ตะไคร่ผ่า เพิ่นเลียนแบบวัดหยังวัดหยังอยู่อั่นศรีสะเกษกันล่ะ เบิดจักหมื่นเนาะซ้ำนี่เนาะ ฮะ
อาจารย์ก็ไปเฮ็ดจากทางเขาวัดตัวเรา เรื่องประตูของไม่ไหมมากเที่ยวมาเพีย
บ่นี่จักนี่เบิดจักหมื่นในดอกนี่
ตีไปอันละ5 บาทเอา
เออเออ
มันเป็นแสนครับเนี่ย
หลวงพ่อหยังวัดหยัง เออ เป็นตาเข้าห้องน้ำอยู่เนาะ ย่างเข้าห้องน้ำมั้งสิแม่สวัสดีเข้าก็ถ่ายรูปกัน เออ โอ้ยเริ่มปวดแล้วเลยเข้าห้องน้ำถ่ายแต่รูปไปนี่ ฮะบ่ทันแล้ว
ที่นี่
อืมแต่บักอ่ะเบิ่ง
หลวงปู่ลูกมาเจอระวังด้วยลูก
อืม โอ้ย พอเราจบคลิปแค่นี้แล้ว